หากว่าท่านมีความทุกข์ ท่านจะทำอย่างไร เพื่อจะผ่านหรือก้าวผ่านความทุกข์ที่ท่านเจออยู่ สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังแห่งชีวิตในเช้าวันใหม่นี้ วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 88 ในหัวข้อที่บอกว่า ขอทรงช่วยกู้จากความตาย เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ กลางวันข้าพระองค์ร้องทูล กลางคืนก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เราจะมาศึกษาในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 88 พี่น้องครับ ทั้งบทนี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความตาย ความทุกข์ และความกังวลใจ และการทรงถูกทอดทิ้งของดาวิด พี่น้องครับ เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน แมทธิว เฮนรี่ได้บอกว่าผู้ที่เขียนหนังสืออธิบายพระคัมภีร์นะครับ ก็ได้พูดว่าหนังสือพระธรรมสดุดีนะครับ บทที่ 88 เนี่ยเป็นหนังสือที่ถูกใคร่ครวญมากที่สุด และเป็นสดุดีที่มีความเศร้ามากที่สุด เขาอธิบายว่าสดุดีบทนี้เป็นบทเพลงที่คร่ำครวญและโศกเศร้าที่สุดของพระวจนะของพระเจ้านะครับ บทสรุปของบทนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับความทุกข์อื่นๆนะครับ แต่จบลงด้วยความหวังใจและความสุข หรือการปลอบโยนที่มาจากพระเจ้า การปลอบโยนของพระเจ้าตั้งแต่ตอนต้นจนกระทั่งตอนจบบทนี้ในสดุดีบทที่ 88 บทนี้ ความเศร้าโศกก็เป็นเพียงแค่คำรำพึงหรือคำรำพันนะครับ ที่ทำให้เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าผู้เขียนสดุดีนะครับมีหลายๆ ครั้งหลายๆ คำที่พูดถึงความทุกข์เศร้าหรือความทุกข์ในชีวิตของเขานะครับ อย่างเช่นนะครับในข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 6 ดาวิดมักจะพูดถึงเกี่ยวกับความตาย ปากแดนคนตาย หลุมฝังศพ หรือที่มืดมิดที่ลึกที่สุด หรือคนที่ถูกฆ่า หรือคนที่ไม่มีกำลัง ถ้าเราไปดูในพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่ 88 ตั้งแต่ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 6 มักจะมีคำเหล่านี้ที่โผล่ขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับความตายนะครับ หรือหลุมฝังศพนะครับ พี่น้องที่รักครับ ไม่เพียงแค่เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 9 นะครับ พูดถึงความ ความพูดถึงความทุกข์ใจที่แสนสาหัสที่เกิดขึ้นในชีวิตของดาวิด คำเหล่านี้อยู่ในข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 9 นะครับ อย่างเช่นคำว่า จิตใจของข้าพระองค์ลำบากเต็มที่นะครับ พระพิโรธของพระเจ้า ถูกทับถมโดยคลื่นทั้งสิ้น และห่างเหิน สยดสยอง ถูกขังไว้ หนังตามัวไปเพราะความทุกข์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ดาวิดได้เขียนตั้งแต่ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 9 สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในพระวจนะของพระเจ้าที่ดาวิดได้เขียน ไม่เพียงแค่เท่านั้นนะครับ ในข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 17 ก็พูดถึงเกี่ยวกับความกลัวที่เกิดขึ้นในชีวิตของดาวิดนะครับ อย่างเช่นที่บอกว่า ทุกข์ยากและใกล้ความตาย เหวี่ยงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์นะครับ และสิ่งที่น่ากลัว นี่คือสิ่งเหล่าหนึ่งที่ดาวิดได้เขียน พี่น้องครับ นี่คือตั้งแต่ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 17 ในสิ่งที่ดาวิดได้เขียน แต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 เนี่ย หากว่าเราใคร่ครวญในพระวจนะของพระเจ้า เราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่ดาวิดเขียนคำเหล่านี้โดยความหวังใจในพระเจ้า โดยที่ดาวิดมีความหวังใจในพระเจ้าครับ เราพบว่าดาวิดทูลขอต่อความเชื่อที่มาจากพระเจ้า ทูลขอความเชื่อที่มาจากพระองค์ ขอการช่วยเหลือ การช่วยแก้ปัญหา การช่วยให้เขาพ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้นและที่หนักหน่วง ที่กำลังรุมในชีวิตของเขา ดาวิดจึงได้พูดอย่างนี้ครับ บอกว่า พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังดาวิดมีความหวังว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความหวังของดาวิดนะครับ ดาวิดหมายความว่ามีพระเจ้าเพียงผู้เดียวที่จะช่วยให้เขารอดได้ อีกทั้งเขายังมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงฟังคำอธิษฐานของเขานะครับ ในคำที่บอกว่าคำอธิษฐานของข้าพระองค์นะครับ มาจำเพาะเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า ดาวิดมีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะทรงฟังคำอธิษฐานของเขา เพราะฉะนั้นดาวิดมีความหวังใจในพระเจ้า และพระองค์จะทรงเงี่ยนพระกรรณฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ ดาวิดมีความมั่นใจอย่างนี้ครับว่าพระเจ้าจะทรงฟังในคำอธิษฐานของดาวิด เพราะฉะนั้นในเนื้อความตั้งแต่ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 17 เนี่ยไม่ใช่คำบ่น แต่เป็นคำระบายความในใจ ในสิ่งที่มีอยู่ในใจของเขา ในสิ่งที่เขากำลังเผชิญกับประสบปัญหาที่กำลังเจออยู่นะครับ ไม่ใช่บ่นต่อพระเจ้า แต่เป็นการระบายในใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเป็นแบบไหน กำลังระบายให้พระเจ้าทรงฟังอย่างนั้น การบ่นกับการที่ระบายความในใจนั้นคนละเรื่องกัน สิ่งที่อยู่ในใจของตัวเองกับคำบ่นในนั้นเป็นสิ่งที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ การบ่นก็คือการพูดในความที่เชิงไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ กรณีของคนอิสราเอลที่บ่นต่อว่าโมเสสและพระเจ้าในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาบ่นด้วยความไม่พอใจในพระเจ้าในการช่วยเหลือของพระองค์ ระหว่างที่พวกเขาเนี่ยอพยพอยู่ในถิ่นทุรกันดารแต่การที่ ระบายความในใจอยู่ในพระเจ้านั้น แม้จะพูดถึงสิ่งที่กำลังประสบอยู่ แต่เป็นแอบแฝงไปด้วยความหวังใจและความเชื่อในพระเจ้า คนที่ระบายความในใจ นะครับ คืออาจจะพูดถึงสิ่งที่ตัวเองเผชิญอยู่ และก็พูดด้วยความเชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือได้ มาจากและการช่วยเหลือมาจากพระเจ้า และการแสดงออกถึงการที่ยอมจำนนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในถ้อยคำนี้ ในสดุดีบทที่ 88 ในข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 11 นะครับ บอกไว้ว่าพระองค์ทรงกระทำการอัศจรรย์เพื่อคนตายหรือ ชาวแดนผู้ตายลุกขึ้นสรรเสริญพระองค์ได้หรือ เขาประกาศความรักมั่นคงของพระองค์ในหลุมฝังศพหรือประกาศความ สัตย์สุจริตในแดนผู้มรณาได้หรือนะครับ พี่น้องครับ เป็นการ อันนี้ไม่ใช่เป็นการตำหนิพระเจ้า แต่เป็นการที่กล่าวถึงความจริงของชีวิตที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา นะครับ และความตายที่เกิดเขาต้องทูลต่อการช่วยเขาต้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า การมีชีวิตอยู่เท่านั้นถึงการจะได้รับใช้พระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าได้ ซึ่งก็เหมือนกับสดุดีหลายๆบทที่ผ่านเข้ามานะครับ การพูดในลักษณะที่เป็นว่า เมื่อยังมีชีวิตอยู่จะรับใช้พระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ข้อคิดจากพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่ 88 นะครับ เรามีอยู่ 2-3 อย่าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิต นะครับ เมื่อสถานการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิต อย่าบ่นต่อพระเจ้า นะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ อย่าตีโพยตีพายนะครับ เหมือนอิสราเอลที่อพยพออกมาจาก อียิปต์นะครับ เขาบ่นต่อพระเจ้าตัดสินกับสิ่งที่มองเห็นและตีโพยตีพาย แต่ให้เราทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าครับ เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ให้เราเรียนรู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยเหลือคนที่รักพระองค์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะพระเจ้าทรงให้สิ่งที่ดีกับลูกของพระองค์เสมอนะครับ สิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นกับลูกของพระองค์นะครับ คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระเจ้า ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 28 ได้พูดถึงเรื่องนี้ พี่น้องที่รักครับ ยิ่งกว่านั้นในอย่างที่สองคือแม้พระเจ้าจะทรงทราบทุกอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่พระเจ้าก็ทรงอนุญาตให้เราระบายความในใจของเราต่อพระองค์ได้ เพื่อใจของเราจะมีที่ว่างสำหรับสันติสุขและความชื่นชมยินดีจากพระเจ้า แต่ต้องระวังนะครับ การระบายความในใจไม่ใช่การบ่นต่อพระเจ้านะครับ ต่อมานะครับคือการที่ยอมจำนนต่อพระเจ้านะครับ ยอมจำนนต่อพระเจ้า และยอมเรียนรู้บทเรียนที่มาจากพระเจ้านะครับ การทรงสอนของพระองค์ เพราะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในชีวิตของเรา ทุกอย่างอยู่ในแผนการของพระเจ้าเสมอนะครับ เมื่อพระเจ้าทรงยินยอมให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราทั้งหลายก็ต้องยอมรับและยอมจำนนต่อผลที่เกิดขึ้นที่พระเจ้าทรงให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา พี่น้องที่รักครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา และพระเจ้าทรงอวยพระพรชีวิตของเรา แม้ชีวิตของเราจะเกิดอะไรขึ้น หรือจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับ แต่ให้เรายอมจำนนและเชื่อฟังต่อแผนการของพระเจ้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรและเมตตาต่อเรา และขอการทรงนำพาที่มาจากพระเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ขอการทรงนำพาที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรในชีวิตของเรา เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ พระองค์เจ้าข้า แม้ชีวิตของเราจะมีความทุกข์ที่เกิดขึ้นบางครั้ง แต่เราทั้งหลายจะผ่านมันไปได้โดยการทรงนำพาที่มาจากพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอการทรงนำ การอวยพระพรและความเมตตาที่มาจากพระเจ้า ขอให้ทุกอย่างนั้นอยู่ด้วยการทรงนำของพระองค์ และขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทั้งหลาย และการนำพาที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า และขอการนำพาที่มาจากพระองค์ พระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเจอความทุกข์และปัญหา ขอให้เราทั้งหลายเรียนรู้ที่จะวางใจและเชื่อในพระองค์เสมอ ขอขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่ง สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากว่าเราเจอความทุกข์ ให้เราเรียนรู้ที่จะยอมรับในแผนการของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นพระพรซึ่งกันและกันนะครับ พระเจ้าอวยพระพรครับ